แมท สงกรานต์กับคอมเมนต์ฆ่าคนโสด หยอดกันไปมากลางไอจีฟินแรงมากๆ ทันทีที่สาวแมท ภีรนีย์หย่อนภาพใหม่ลงไอจีเพื่อโปรโมทร้านกาแฟศิลปะ Craftsman บ้านอาจารย์ฝรั่ง พร้อมแคปชั่นสุดฟินว่า ถ้านายคิดถึงฉัน นายไม่ต้องทำอะไร นายทำงาน หวานใจอย่างหนุ่มสงกรานต์ก็โผล่มาคอมเมนต์ตอบกลับทันทีว่า ทำด้วยกันนะ ก็เล่นเอาคนโสดตาร้อนผ่าวแห่แซวกันกระจาย ซึ่งทางทีมงานก็ได้เก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้จาก IG ของสาวแมทมาฝากกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ดูแล้วหวานมากๆอีกหนึ่งคู่เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ